สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับวินเหมือนเดิมนะครับ ที่ Perfectcar ครับผมวันนี้นะครับวินมีรถหนึ่งคันมานำเสนอเหมือนเช่นเคยครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Camry ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รุ่นย่อยเป็น สองจุดห้า Hybrid Navigator นะครับผมคันนี้นะครับสีขาวหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้ามาเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟ เป็นอ่าโปรเจคเตอร์คู่นะครับ ด้านหน้านะครับ มีไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกันชนด้านข้างนะครับ แล้วก็ มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยด้านหน้าให้มาถึง สอง จุดเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ รัดยางมิชลินมาเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยคันนี้นะครับ ยางใหม่มากนะครับ ดอกยางเนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้นี่ให้ทั้งความนุ่มความเงียบนะครับ ยางมิชลินตัวนี้นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยรอบคันเนี่ยสีเนี่ย ใสกิ้งเลยสวยๆมาเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ขัดเคลือบสีถ่ายมันเครื่องให้ก่อนรับรถทุกคันนะครับผม แล้วก็ในเดือนนี้นะครับมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราจะมีโปรนะครับ จอง หนึ่งพัน มีส่วนลดให้สูงสุดถึง สี่หมื่น บาทนะครับ คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นสบายๆครับ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดค่าโอน เท่านั้นเองนะครับผมไป เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ คันนี้ครับด้วยความที่เป็นไฮบริดนะครับ ก็จะมีช่องเนี่ยเก็บแบตเตอรี่นะครับ อยู่ด้านหลังนะ แต่ก็ยังคงความเป็นรถเก๋งใหญ่นะ ขนของได้สัมภาระได้เยอะพอสมควร ตรงนี้ก็เป็นแบตปกตินะครับผม เดี๋ยวไปดูยางอะไหล่และอุปกรณ์ที่เขาให้มากันบ้างนะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่แบบนี้เลยใหม่ๆเลยนะ อุปกรณ์ครบนะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับ ด้านท้ายเนี่ย ไม่เคยโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ชึบ นี่ภายนอกเป็นสีขาวมุกนะ ภายในได้เป็นเบาะสีชามัวนะ สีน้ำตาลนะครับผม มีแอร์สองตอนนะ เบาะด้านหลังเนี่ย ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยเรียกว่ากว้างมากๆเลยนะครับ กว้างมากๆ นั่งสบายมากครับ ทางใกล้ทางไกลไปได้หมดนะครับ ขับในเมืองก็ประหยัด ออกต่างจังหวัดก็ประหยัดครับคันนี้นะครับ ผมเคยขับ Camry เนี่ยตัวไฮบริดเนี่ยเติมน้ำมันแค่หกร้อยบาทนู่นไปถึงอ่าล่าสุดไปไหนมานะ ที่จะทะลุตราดจำไม่ได้แล้ว
จันทบุรีหรือเปล่า
จันทบุรีครับน่ะเกือบทะลุตราดเลยอีก สามสิบกว่าโลไปถึงตราดแล้วนะครับ เติมน้ำมันไปแค่ หกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ วิ่งน้ำมันแล้วก็สลับกับไฟฟ้าไปตลอดทางไปครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน นี่ ด้านหน้าครับออปชันนะครับ ตั้งแต่ประตูมาเลยนะครับ กระจกเนี่ย ปรับขึ้นลงออโต้ทุกบานนะครับ จากฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็มี Memory Seat ได้ สอง ท่านนะครับ สอง จุดนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ล็อกกระจก ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้ครับ มาในส่วนของออปชันครับ Park Sensor ครับ Blind Spot Monitor ครับ เตือนเวลามีรถแซงซ้ายขวานะครับ จะเตือนที่กระจกนะครับ แล้วก็ Traction Control ครับ กระจกเปิดปิดออโต้ครับ เวลาเราล็อกรถหรือปลดล็อกนะครับผมมา ส่วนตรงนี้ครับ ก็เป็นแผงควบคุมด้านหน้าจอครับ มอนิเตอร์นะครับ รับสายวางสายได้นะครับ ต่อบลูทูธได้นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น multifunction ครับ ส่วนด้านนี้เป็น Cruise Control ครับ ขับทางไกลเนี่ยสบายมากๆเลยนะครับ ออปชันตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับ เราจะล็อกความเร็วให้รถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ต่อเนื่องเลย เราก็บังคับแค่พวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะเครื่องเสียงติดรถมาเนี่ยด้วยความที่เป็น Hybrid Navigator นะครับ ได้มาเป็น เจ บี แอล เลยนะครับผม เครื่องเสียงเสียงให้ความคมชัดมากๆนะครับ สัญลักษณ์ Dolby Digital นะครับผม นี่ก็ตรงนี้ก็เลือกโหมดได้ครับ Eco Mode อี วี Mode ก็คือโหมดไฟฟ้าล้วนนะครับ ก็มีแอร์ที่เบาะนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ คนนั่งคนขับนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับ เกียร์เป็นเกียร์ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี Wireless Charger อยู่ด้านนี้ครับ นี่ มี Air Nano E ด้วยคันนี้นะ เรียกว่าออปชั่นจัดเต็มครบคุ้มราคานะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้ขออนุญาตเปิดหน้าปัดดูนี่ Hybrid Synergy Drive เนี่ยฮะ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โล รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ซื้อสดก็ฟรีแวตฟรีโอนได้เลยนะครับ คันนี้เข้ามาต่อรองเข้ามาดูรถกันได้เลยที่ร้านนะครับผม ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับผม ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน คันนี้มีแกะฝาหน้ามาทำสีเล็กน้อยครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ แต่มีแกะฝาหน้ามาบ้าง ชึบ อ่า สังเกตเลยจากน็อต หัวน็อตทั้งสองฝั่งครับ ก็มีแกะมาครับทำสีมาเล็กน้อยครับ แต่ว่าไม่มีชนหนักเข้าโครงสร้างแน่นอนครับ อันนี้มีการรับประกันหลังการขายนะครับ ถ้าใครกังวลว่าแบตไฮบริดเนี่ย จะใช้ไปแล้วต้องซ่อมไหมเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามีทางโตโยต้าเนี่ยเขามีมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ รับประกันแบตเนี่ยสิบปี warranty แบตสิบปีนะครับ เฉพาะแบตก้อนแรกที่ติดรถอยู่เนี่ยคันนี้อย่างน้อยจะใช้ได้ถึงปี สองพันยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟรีอีกลูกหนึ่งนะครับ แบตลูกหนึ่งก็อายุใช้งานประมาณ เก้าถึงสิบ ปีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งแบตแล้ว ถ้าเกิดมันเสียนะครับ ซ่อมเป็นเซลล์ได้นะครับ ราคาแค่หลักหมื่นต้นๆ เท่านั้นเอง โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้นะครับ Toyota Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า Hybrid Navigator นะครับ คันนี้ไมล์แสนเจ็ดขาย แปดสองเจ็ด นะครับ ก่อนส่วนลดนะครับ ถ้าซื้อภายในเดือนมีนาคมนะครับ เดือนนี้มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จอง หนึ่งพัน ลด สี่หมื่น ครับ เออ หกสิบห้า ครับ มาจากอดีตซะแล้วนะครับ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ จอง หนึ่งพัน ลด สี่หมื่น ครับ ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่านั้นเองนะครับ ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ